ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นเก้าค่ำ เดือนหนึ่ง ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการพูดคุยกันเรื่องการร่วมหุ้น ลงทุนธุรกิจ ให้หาสถานที่ที่มีบรรยากาศสบายๆเหมือนบ้าน เพื่อพูดคุยตกลงกัน ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน คุณฉลาดในการทำเงิน หาเงินได้มาก แต่ก็มักจะมาจากการใช้เล่ห์เหลี่ยม และการเสี่ยงที่มาจากความไม่ยอมใครของคุณ จึงอาจทำให้เกิดศัตรูขึ้นได้ อย่างไรก็ดี ให้ระมัดระวังความประมาท ความมั่นใจตนเองมากเกินไป ที่จะส่งผลให้เกิดความผิดพลาดทางการเงินขึ้นได้ ควรรอบคอบให้มากในการใช้เงินลงทุนวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว คุณอยากอยู่ตัวคนเดียวมากกว่า เพราะรู้สึกสบายใจที่ไม่ต้องเอาจิตใจไปผูกไว้กับใคร ทั้งประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณไม่สู้ดีนัก จึงทำให้เลือกที่จะเป็นโสดต่อไป คนรัก คู่ครอง ความรักมักมาทีหลังงาน ทำให้จึงค่อนข้างห่างเหินกัน สีมงคล สีเขียว เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน ระวังความโลภจะทำให้คุณทำงานผิดพลาดได้ง่าย ทำให้ตัดสินใจทำในสิ่งที่จะจมลงสู่ความล้มเหลวได้ งานที่เกี่ยวกับการผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรม จะเข้ามาหลอกล่อให้คุณไขว้เขว ให้ใจแข็งๆไว้ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเกิดผลดีในช่วงแรกเท่านั้น แต่ต้องตามแก้ปัญหาในระยะยาว การเงิน คุณใช้จ่ายแบบตามใจตัวเอง เพราะวันนี้คุณหาเงินได้มากและง่าย แต่การใช้เงินของคุณก็มีเหตุผลและจริงจังเสมอ บางครั้งคุณก็ใช้เงินเพื่อให้ดูเหมือนอยู่เหนือผู้อื่น ความรักและครอบครัว ความรักไม่ค่อยมั่นคงนักสำหรับคนที่ยังคบกันอยู่ คาดหวังว่าจะดีกว่านี้ ก็มักจะต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่ มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้น คนมีคู่ คอยดูแลประคับประคองความรักและครอบครัวของตนอย่างเต็มที่ คุณจะมีความจริงจังกับรักมากเกินไป สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่คาดหวังไว้จะยังไม่สมดังใจหวัง คนที่รองานก็ต้องรอไปก่อน วันนี้จะรู้สึกทดท้อในงานที่ทำ เหนื่อยกายไม่เท่าไร แต่เหนื่อยใจนี่สิ บางทีก็อาจจะเป็นการคิดมากเกินไปของคุณก็ได้ งานช่วยเหลือผู้ป่วย แพทย์ พยาบาล กู้ภัย อาจจะมีงานหนักสักหน่อยในวันนี้ การเงิน คุณจะทำเงินได้มาก มีเสน่ห์กับลูกค้าจากความซื่อสัตย์และภาพลักษณ์ที่ดูดีของคุณ ธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ จะทำเงินให้คุณมากเป็นพิเศษในวันนี้ วันนี้มีเกณฑ์หมดเปลืองไปกับของใช้ฟุ่มเฟือย เพื่อเสริมให้คุณดูดี ความรักและครอบครัว คุณจะโดดเด่นในด้านความรัก มีเสน่ห์มาก และมักจะมีการแย่งชิงหัวใจกันเกิดขึ้น ขอบอกเลยว่าคุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบที่จะเอาชนะใจคนที่คุณหมายปองได้ อย่างไรก็ดี ให้ระวังเรื่องการผิดศีลธรรมประเพณีที่จะนำปัญหามาให้ในอนาคตด้วยนะคะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น และเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวาร และชัยชนะ เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้อย่าประมาทในการทำงาน มีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ หรือการทะเลาะเบาะแว้งที่เกิดจากอารมณ์ที่ร้อนกว่าปกติของคุณ ธุรกิจส่วนตัวจะเกิดปัญหาที่ปัจจุบันทันด่วน ทำให้คุณเตรียมการไม่ทัน วันนี้ยังไม่ได้รับข่าวดีเรื่องงานที่รอคอย และยังไม่ใช่วันที่เหมาะสมกับการเริ่มงานใหม่ การเงิน วันนี้รายได้ของคุณจะมีเข้ามาจากงานซื้อขายของขนาดใหญ่ หรืออสังหาริมทรัพย์ ใครที่ประกาศขายที่ดิน ตึก บ้าน วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี รับทรัพย์จำนวนมาก หากทำอาชีพนายหน้าค้าที่ดิน หรือขายของเป็นล็อตใหญ่ จะประสบความสำเร็จได้เงินตามที่ตั้งเป้าไว้ ความรักและครอบครัว วันนี้มีเกณฑ์ต้องห่างจากคนรัก ครอบครัวสักพักหนึ่ง บางคนจะพบความเครียดในครอบครัว ทำให้เบื่อหน่าย และไม่ค่อยหันหน้าเข้ามาคุยกัน ส่วนคนโสด รู้สึกหมดหวังกับความรัก ไม่อยากจะเดินต่อ หรือตามหาคนที่ใช่ในวันนี้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการงาน บางคนจะได้งานตามที่ตนคาดหวังไว้ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น การสอบเรียนต่อ หรือสมัครแข่งขัน ก็จะประสบความสำเร็จสมดังที่เคยต่อสู้บากบั่นมา การเงิน วันนี้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมาก หากเงินขาดมือ ให้หันหน้าเข้าหาเพื่อนสนิทของคุณ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน วันนี้มีโชคในการเสี่ยงเล็กน้อย ให้คุณพอยิ้มได้ค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลกับคนรัก หากคุณยังโสด ก็มีสิทธิ์จะพบคนที่ใช่ จากการเดินทางไกล หรือชาวต่างชาติ แต่ให้ระวังการจับปลาสองมือ หรือความพยายามที่จะสับรางของคุณจะถูกจับได้ ไม่ควรทำตัวเจ้าชู้มากนัก ยิ่งหากคุณมีครอบครัว หรือคนรักอยู่แล้ว จะยิ่งไม่เกิดผลดีค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณจะได้เป็นผู้ตัดสินข้อพิพาทขัดแย้งกันของคนในองค์กรหรือระหว่างหน่วยงาน และทำให้เกิดการหย่าศึกกันของพวกเขา คุณจะได้รับเกียรติ ความนิยม และความเชื่อถือเป็นอย่างมาก การเงิน ให้ระวังให้มากกับคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวในเรื่องการเงินกับคุณในวันนี้ เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอก ถูกโกง ให้เสียเงินจำนวนมากอย่างน่าเจ็บใจ ให้งดการซื้อของชิ้นใหญ่ หรือการใช้เงินลงทุนใดๆ การเสี่ยงโชควันนี้ยิ่งต้องหยุดไปเลยค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้เด็กๆในครอบครัวจะให้โชค เป็นศูนย์กลางแห่งความรัก ความสัมพันธ์ในครอบครัว บางคนจะได้กลับไปพบเพื่อนเก่า หรือญาติพี่น้องที่ไม่ได้พบกันมานาน มีความสุขยินดีในการพบปะ คนโสดอาจได้กลับไปพบกับคนที่เคยฝันถึง และมีหวังจะได้คบหากันอีกครั้งด้วย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในเรื่องงานที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ อาจจะต้องหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานที่มีความเห็นไม่ตรงกัน หรือเอกสารที่มักจะเกิดความผิดพลาดแบบที่ไม่น่าจะผิด เพิ่มความรอบคอบในงานและใจเย็นให้มากขึ้น งานก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ การเงิน วันนี้การเงินจะสะพัดมาก มีเกณฑ์ได้รับลาภลอย หรือมรดก ครอบครัวมีเกณฑ์ช่วยในเรื่องการเงิน ธุรกิจส่วนตัวจะทำเงินได้มาก คนที่ทำงานประจำก็จะพบช่องทางทำเงินพิเศษ มีเงินเข้าหลายทาง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง งานเก็งกำไรก็จะสร้างรายได้ให้มากเป็นพิเศษค่ะ ความรักและครอบครัว ในเรื่องรักสำหรับคุณวันนี้เหมือนความทุกข์เจ็บช้ำที่หาทางออกไม่เจอ ปัญหาที่ยังมาไม่ถึง แต่คุณกลับวิตกกังวลจนเกินกว่าเหตุ ทำให้ไม่มีความสุข ดูอมทุกข์จนเกินจริง ให้ผ่อนคลายลงบ้าง ปัญหาอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่คุณกลัวก็ได้ ส่วนคนโสด น้อยเนื้อต่ำใจในชีวิต เหมือนโลกนี้ไม่มีใครรัก อย่าคิดในทางร้ายขนาดนั้นเลยนะคะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความกระตือรือร้น ความสำเร็จเหนือคู่แข่ง และความน่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน อาจจะได้เริ่มงานใหม่ๆ ตามที่ตั้งใจไว้ ความกระตือรือร้นของคุณจะมีมากขึ้น มีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวขึ้น งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การติดต่อใช้ connection หรือการเดินทางจะก้าวหน้าและโดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้ การเงิน งานที่ต้องติดต่อกับคนในระดับสูง จะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ มีเกณฑ์ได้เงินจากต่างประเทศ หรือได้รับการว่าจ้างที่ได้ค่าตอบแทนสูงจากคนต่างชาติ การเงินวันนี้ไม่น่าเป็นห่วง และมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นในอนาคต ความรักและครอบครัว ความรักความเอื้ออาทรกันในครอบครัวจะโดดเด่น คู่รักมีความสุขร่วมกัน มีเกณฑ์ได้พบปะสังสรรค์กันระหว่างญาติสนิทมิตรสหาย หรือได้เข้าร่วมงานมงคลของคนในครอบครัว คนโสดใช้เวลาส่วนใหญ่กับครอบครัวและเพื่อนฝูง อาจได้พบคนที่ถูกใจจากการแนะนำของญาติหรือเพื่อน สีมงคล สีดำ สีม่วง สีน้ำตาล เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ